นั่นสิโครงกระโครงกระดูกตอนนั้นชื่อว่าแซนน่ะ เขากำลังมาที่นี่แล้ว เขานั้นเกลียดแมงมุม แล้วก็ left to เขานั้น จะพูดว่าอะไรดี แปลไม่ออกอ่ะขออภัยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมซึ่ง วันนี้นะเราจะทำการลงวิดีโอก่อนวิดีโอหลักนะ เนื่องจากถ่ายตอนที่สู้กับ Muffet นะ ซึ่งเพลงที่ผมจะเปิดมาสู้กับ Muffet นะขอเปิดทางทางโทรศัพท์นะ ขี้เกียจตัดต่อใส่เพลงเข้าไปนะ เอาละ แซนปะทะ Muffet เริ่มได้ It's time to start เอาละได้เวลาสู้กันแล้ว ขออภัยกูแอปเสียงผู้หญิงก็เป็น ได้เวลาสู้แล้วนี่ I this week <laughs> fuck is this your time I get you next แปลไม่ออกขออภัย แซน versus Muffet เพลงไม่ไม่เข้ากันเพลงไม่ไม่เข้ากับบรรยากาศเลยฮะ กูต้องรอ กูสามีเงินหนึ่งหนึ่งพันโยนให้มึงก็ได้ ดื้อดื้อดื้อ เรียบร้อย อ้าวกูโดนเออแซนใช้เส้นได้เหรอไม่เกี่ยวฮะ Next battle เอาสี่สิบไปกูมีเป็นพันมีเป็นร้อยเก้าร้อยก็มีอะ เอาเข้ามาเลย นี่ นี่นี่นี่ ขออภัยเรื่องเพลงอะเพลงไม่ไม่เข้ากับเกมเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ Come on it's me Sans teleport นี่กู teleport ตามแซนเลยเนี่ย แซนเทล อึ๊บอืม Come on ต้องสู้กับ Muffet ไปเรื่อยๆเราก็เราก็จะสามารถผ่าน ปัญหาต่างๆได้นะตอนนี้ใส่ไปแล้วสองร้อยจากจากนั้นผมจะหยุดใส่แล้ว It's me Sans the Skeleton เตอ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  Time to start to battle มีการสั่นให้ด้วยเจ๋ง กูเคยสู้กับคิงแซนมาก่อนเว้ย ไม่ใช่ดิกูเคยสู้กับไอ้เจ้า เออร์แซนมาก่อนเว้ยสู้กับเส้นได้มันเนี่ย teleport ด้วย แฟนไม่มีพลัง teleport ในการหลบหลีกนะ เนื่องจากผมนั้นเคยไปฝึกสู้กับเออร์แซนนะ เออร์แซนนั้นใช้ skill แบบนี้เลยฮะใช้เส้นด้าย แต่ ที่ทุกท่านเห็นหัวใจเป็นสีม่วงก็เพราะว่าอันนี้เป็น เอ่อการสู้กับ Muffet นะ ซึ่ง ใน fan game เออร์แซนนะนะเขานั้นจะใช้ อะไรนะเส้นด้ายสีฟ้านะ สีน้ำเงิน แล้วหัวใจเราจะเป็นหัวใจสีแดงตัดกับโดนเส้นด้ายพันเอาไว้นะ ก็ ก็ไม่เท่าไหร่แน่ มีอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วฮะ ก็ทำยาทำการดิ้นแล้วรอเวลาต่อไปฮะ เขามอนมาเฟด เมื่อกี้พลาดเหรอวะ ช่างมัน ฮอตแคท เอาเข้ามา เอื้อ เอื้อหืม เหยียบไป มา มาขับเค้กสู้ไปเรื่อยๆฮะ กูอ่านแต่ spoil ตอนตอนสู้กับไอ้เจ้า Muffet อย่างเดียวฮะ เนื่องจากผมนั้นไม่รู้วิธีการชนะ Muffet เพราะผมลืมซื้อ ซื้อของในยายแมงมุมมันแล้วก็ ลืมซื้อของในรูนนะ มันเป็นสิ่งที่แย่มากฮะถ้าคุณจะสู้กับ Muffet คุณจะซื้อของที่ รูนซะนะฮะ เพื่อประโยชน์สุขที่ ดี แม็กเฮพีครั้งด้วยฮอทด็อก เข้ามาไอ้หนู ชิวหน้า double เอ่ม เรียบร้อยฮะ ตังหนึ่งพันเหลือเพียงนิดเดียวแล้วตอนแรกจะซื้อให้ครบเก้าเก้าเก้าพันเก้าร้อยนะ ตอนนั้นปั๊มดู แต่ผมเกิดรู้สึกว่าเหนื่อยกับการปั๊มนะ กูหลบไอ้นี่ไม่เป็นวะ มูแมลงโทรอ่าไม่กินแล้วกันเก็บ เก็บพลังชีวิตเอาไว้ โนโนดินเลยออกมาเนี่ย อ่า เออ เออ คือนี่ปวดหัวเลย double แมงมุมอย่าพึ่ง ขอกินก่อน โอเค ฟอร์มโซตอนนี้พูดถึงการเอาวิญญาณเราไปขายแล้วนะ ผมอ่าน spoil มานิดนึงนะ โอ้ย กูไม่ชิน โอ้โห มาดับ triple โอ้โห แป๊บหนึ่ง เพลงไม่ไม่ได้บรรยากาศ ไอ้ Muffet เอ๋ย อยากมีช่วงเวลาที่เลวร้ายใช่หรือไม่ Welcome to the bad time หาจังหวะไม่ทัน ช่างมัน คัพเค้กเหรอ ผมมาเถอะ แล้วกูก็กินเปลืองอีกเออ อืออืออือหลบได้ไงหลบได้ไงอืออือโอ้โหโดนเลย ไงมาคัพเค้ก ตึ๊ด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  ดูเพลงไม่ไม่เข้ากับบรรยากาศเลยวะ โอเค เรียบร้อย พาสักทีบัฟเฟต ตื่นตึ๊ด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  โอเคมันบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แซนขอโทษนะ from you back time โอเคขอบคุณที่เล่นกับฉันสัตว์เลี้ยงฉันล่ะโชคดี ครับแบ็กสแปร์ finish แซน versus Muffet ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ โรงละครจบแล้วไว้เจอกันไอ้หนู ดื้อดื้อ เรียบร้อยแซนปะทะมิกาตอน ตอนต่อไป โอ้แซนโอ้โหฮะ กูได้แล้วค่อยๆอ่านเนี่ย You come back โอ้ที่รักยอดรักโอ้โหแซนปะทะเมกาตอน แซนปะทะ Muffet แล้วก็แซนปะทะเมกาตอนในวิดีโอเดียวกันเลยแล้วกัน กูไม่อยากฟังมึงร้องเพลง อยากไฟกับมึงแล้วอะ เสียดายที่มันไม่มีแกสเตอร์บัตเตอร์นะ กูไปละ ซาดกูอยากฟังเพลงมึง The fuck please ออกไป เอากูออกเพลงน้ำเน่าเกินขึ้นก็ไม่ได้ กูไม่ใช่มนุษย์ กูคือโครงกระดูกปล่อยกูไป ปัดซบ แฟนเพอร์เซ็ต ไอ้นี่สอง Oh my god Oh my god พากูออกไปแฟนกูบอกเพลงเชี่ยเลยบอกว่า fucking dead ปล่อยกูไป <laughs> ผมนี่วาด fan art นี่มาเลย fan art แฟน แฟนทุบกำแพงแล้วก็โอ้โห ถ้าผมนึกถึงโดราเอมอนใจแอนแม่งร้องเพลงน้ำเน่าออกมาโนบิตะแม่ง โอ้โห so sad so sad เป็นความเศร้า กูนี่อมหัวเอือ อันดวง เรียบร้อย เมกาตอนปะทะแซนนะ ยกสองนี่คือยกที่สองอันที่ผมจะได้สู้กับ boss ตัวที่สองผมยังพอจำได้อยู่ สำหรับอันนี้นะ มาเริ่มกันเลยน่าจะพอจำได้อยู่แล้ววะ สีแดงเดินได้ป่าวะลืมแล้วนะ เออเดินไปแดงมันเดินไม่ได้ สามวินาที ซึ่งถ้าเรารอดเราก็ไม่ต้องให้อัลฟี่ช่วยนะ ถ้าเราไม่รอดก็นั่นแหละ ending ไปเลย โอเคไปแล้ว my love ตื้อตื้อดึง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  ลืมไปว่ามันมีน้ำ ผมลืมวิธีรอดนะ สลับด้านนะเนี่ย เติร์ดเติร์ด วินาทีสุดท้ายประสบ จบเลย ขออภัยผมไม่เก่งผมจำทางไม่ได้ฮะ อัลฟี่จะมาช่วยเรานะ แซน versus เมกาตอนเอาเข้ามา จุดจุดจุด อัลฟี่มาช่วยเราแล้วฮะซึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นวิดีโอนี้แล้วนะแล้วทำไมผมไม่ได้อธิบายถึงเกมนี้เลย แฟนเกมนี้เป็นฉากแซนปะทะบอสสองตัวนี้นะซึ่ง ขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมถ้าคุณท่านอยากรู้รู้จักแฟนเกมนี้ก็รอวิดีโอรวมแฟนเกมผมนะซึ่ง ก็รอไว้ก่อนนะเนื่องจากผมกำลังตัดต่อมันอยู่นะแล้วรอมันแปลงเป็นวิดีโอนะก็ดูวิดีโอนี้ไปก่อนแล้วกัน นะ แซนปะทะเมกาตอน ถามเพลงมิกาเวเนียมาจากไหนก็ เปิดเอานั่นแหละฮะ เรียบร้อย ไม่ฆ่าดีกว่า มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย อ้าวเฮ้ย นี่คือโทรศัพท์ของเธอใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มันดูไม่ดีแน่เอ่มรู้สึกว่าเขาจะติด เขาจะมีปุ่มสีเหลืองอยู่ที่เอ่มโทษที เดดิ้งเดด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  โอเค ไอ้ yellow กดปุ่มเหลือง ปกติวิญญาณต้องเป็นสีฟ้า คนสร้างเขาตัดต่อเขาแปลงไม่เต็มที่ว่ะ เออ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหน่อยจะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ ยิงแม่งเลย ซึ่ง มึง ยิงแม่ง จบ โอ้ my god ขอมาชน แล้วก็ bye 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 หุ่นกระป๋อง ลิงลิง โอเค แล้วเขาก็จะเล่านู่นเล่านี่ให้ฟังอะ ซึ่งผมนั้น หาวิธีข้ามบทอยู่ไม่อยาก อยากสู้มากกว่านะ และถามทำไมถ้าอยากสู้แล้วทำไมไม่เล่น genocide ก็มันไม่ได้ มันรู้สึกไม่ได้ดั่งใจฮะบวกกับเราไม่ใช่คนเลวขนาดนั้นนะ คือฆ่า monster ในเกมนี้แล้วมันรู้สึกแปลกๆนะ เหมือนเราฆ่ามันไปจริงๆนะ เนื่องจากเกมนี้มัน เรียกว่าไงดี ตอนจบแม่งดูโหดร้ายมาก ผมไม่อยากสู้กับ frisk นะ แล้วและเราจะมาดูฉากที่ frisk นั้น เอ่อเรียกว่าอะไรอะในเกม Undertale เกมเนี้ยเขานั้นนะ มีฉากฉากหนึ่งที่ frisk นั้นทำการ เอ่อเรียกว่าลืมตาหรืออะไรวะ เฮ้ย โอเค frisk อยู่นี่ เฮ้ย ไปกันเถอะสนใจกินเลยหน่อยไหม คือในเกม Undertale นะผมจะ spoil บางอย่างในฉากฉากหนึ่งในตอนนี้นะ ปกติแซนต้องเป็นคนพาเราไปใช่ไหมอันนี้คือ frisk มาพาเราไปแทนนะ แล้วก็ในฉากนี้นะ spoil ไว้อย่างนะ ถ้าเราเล่นใน Undertale ปกติเนี่ย คือแซนนั้นจะทำในในรูปแซนตรงนี้นะเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบแซนนั้นไม่มีในตา คือตาแม่งดำไปทั้งแต่วไปทั้งตานะ ซึ่งเราจะมาดูกันนะว่า frisk นั้นจะทำอย่างนั้นได้หรือไม่ เนี่ย จุดเออ มันเรียกเราว่าเจ้าหนู กูคือโครงกระดูก เออ รู้สึกว่าเขาดันตัดต่อไม่เต็มที่เกี่ยวกับมนุษย์อีกแล้วนะ อืม knock knock joke เขาเล่าฟังว่า เขานะ เขานั้นนะอีกนั้นไปสัญญาเรื่อง เรียกว่าไงไปสัญญากับทอเรียว่าจะไว้ชีไว้ชีวิตมนุษย์ที่ผ่านประตูมา แต่กลายเป็นว่า ไว้ชีวิตแฟนที่โครงกระดูกที่ผ่านทางมาแทน โอ้โห bad joke มันคือมุกที่แย่ ปกติต้องเป็นแซนเล่าอะนะ แต่อันนี้มันเป็น นะ sans tell เราเลยให้ frisk เป็นคนเล่าทุกอย่างแทน after she knock knock and say knock knock เอิม มุก เป็นมุกให้ไอ้นี่มาก โอเค คุยรัวๆแล้วนะ ฟังเพลงกันไปก่อน Bad time เป็นเวลาที่เลวร้าย เราจะมาดูใบหน้า frisk นะ Bad joke จุดจุดจุด วันหนึ่ง เธอนั้นไม่ค่อยหัวเราะแบบปกตินะ เหมือนแบบ it's Sans event โอ้ ตอนนั้นบอกว่าถ้าแซนผ่านมาที่นี่ช่วยไว้ชีวิตเขาหน่อย ที่เรียกว่าไงดีช่วยดูแลปกปกป้องแซนที่ผ่านทางมานะ ปกติต้องเป็นมนุษย์อะ so bad joke เราจะมาดูกันนะว่าฟิกมันจะทำตาไง ยีไรเซ ผมก็ตื่นเต้นนะว่าฟิกมันจะทำหน้ายังไงฮะฉากนี้เก็บเอาไว้ให้ได้อะ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god นายอ่ะจะต้องตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คือ คา คาร่าโอ้ my god นายอ่ะ ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถ้าฉันไม่ได้สัญญากับทอเรียวเออนั่นแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูมันทำหน้า เนียนเนาะโอ้โทษที มันเป็นมุกอะดูไม่เจ๋งอะเออดูทำหน้านั่นสิ คือถ้าเป็นแซนทำหน้าคือแม่งตามันแม่งมีไฟสีเงินออกมาแล้วนะ เจอหน้าคาร่าเข้าไปเนี่ย what the fuck หมายความว่าตอนสู้กับแซนในเหตุการณ์ genocide นี่คือ คาร่าอ๋อ เอาละ เจ้าหนูโอ้โหเรียกกูเจ้าว่าเจ้าหนูอีก เออกูพูดไม่ออกว่ะแซน กูพูดไม่ออกอ่ะไปกันเถอะแซนรู้ว่า ฟิก genocide แล้วอ่ะ ฟิกแม่งเป็นคาร่าตอนที่ทำตามตอนที่ไอ้นี่โอ้ ดูเขาทำได้สุดยอดมาก เจอด้วยปฏิทาน ห้องมากมายตรงนี้เอาว่ากูผ่านแลบฮอตแลนด์ได้แล้วไปกันเถอะ เรียบร้อยอะ ถึงสถานที่นี้เราต้องสู้กับ หืมเมื่อกี้อะไรอะ โอเค สองบอสกับหนึ่ง ใบหน้าของของฟิกในร่างคาร่า ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอบ้านเกิดของ ทุย คอที่อยู่ของกาสเตอร์ในอดีต ลิฟต์นั้นพัง ลิงลิงหืมเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่านะฮะก็นะ ขอจบการต่อสู้ ไว้เพียงเท่านี้นะเนื่องจากที่เหลือผมต้องไปไปนั่งเล่นการต่อสู้ระหว่างผมกับเมกะเมกะตอนร่างหุ่นยนต์นะซึ่ง เอ่อ ผมนั้นไม่รู้วิธีชนะมันวะ แล้วผมลืม save ด้วยนะ ยิงมัน warp แล้วยิง cross cross หรือไม้กางเขนนั่นเอง อ๋อ ผมนั้นนะไม่อยากกลับไปเล่นใหม่เลยฮะตอนนี้ โอ้ย เอาว่าช่างมันนะฮะสำหรับอันนี้นะ เนื่องจากผมนั้นไม่รู้วิธีชนะเจ้าพ่อมดตัวนี้โอเคเมอร์ซี่แล้วสแปร์เร็ว หกสิบ จี เรียบร้อยฮะ กลับไป save กันเลยนะ เอ่อแฮชเก็ต รู้สึกว่าหลังจากนี้คือมันก็ตอนจะเล่าว่าอัลฟี่นั้นโกหกนะแต่เราก็นะเรายังเชื่อมั่นในอัลฟี่เราอยู่นะ โอเค ที่นี่คือคอ ส่วนส่วนที่เหลือเป็นร้านอาหารนะโอเคมา save กันเลย เหมือนผม save ซ้ำหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ช่างมันนะ มาจากกันตรงนี้ดีกว่า ก็นะขอขอบคุณที่รับชมนะสำหรับการเล่นเกม Undertale นะ มันชื่อว่า Sans Tales นะ ก็ถ้าท่านถ้าทุกท่านอยากรู้จักกับแฟนเกมนี้นะก็ เชิญเอ่อ เชิญดูวิดีโอต่อไปของผมนะเนื่องจาก ผมนั้นนะฮะผมนั้นนะพูดเอาไว้กับวิดีโออันที่สองผมไปแล้วนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะสอนวิธีการลง mod Sans Tales นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับทุกท่าน แซนคนนี้จะว่าอะไรดี จะพูดว่า กิจกรรมการตอบคำถามของผมนะวิดีโอวันนี้ยังอยู่นะก็ถามมาเรื่อยๆนะ ก็จะตอบให้ทุกคลิปไม่ใช่รอคลิปวิดีโอตอบคำถามตอนที่สองนะ ตอบคำถามประชาชนซึ่ง มาแน่นอนนะไม่ต้องห่วงคือรอคำถามเยอะๆเลยแล้วก็แล้วก็ตอบทีเดียวเลยนะ เอาเถอะในไงก็ตามนะ ก็ทุกทุกท่านนะต้องรอกันต่อไปอะแต่ ไม่ต้องห่วงเรื่องวิดีโอนะเนื่องจากวันหนึ่งมาสองคลิปบ้างถ้า สุดถ้าเกิดวันไหนว่างแบบสุดๆนะก็ทำไปเลยสามคลิปนะ หรือวันไหนเกิดข้อผิดพลาดก็วันหนึ่งวันหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะ ก็จะพยายามลงเท่าที่ทำได้แล้วนะเนื่องจาก ผมนั้นนะวิดีโอการตัดต่อผมเนี่ยมันเป็นมันมีปัญหาเรื่องความช้ามันนะเลยทำให้ลงได้วันละ หนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะหรือว่าบางวิดีโอเนี่ยลงได้รวดเร็วเลยก็ตามนั้นนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะซึ่งจะถามว่าการลงคลิปนะของผมนั้นแตกต่างกับนัก cast เกมคนอื่นหรือเปล่าก็แตกต่างกันนะ บางคนนั้นขึ้นอยู่กับ subscribe แต่บางคนก็วันหนึ่งต้องลงให้ได้นะ ตามนั้นนะ ผมนั้นมีความแตกต่างกับนัก cast เกมหลายคนนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ทุกท่านได้ดูแน่นอนสำหรับวันนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย เจอปืน ยืมมาทุก channel